ท่ามกลางแมกไม้ที่ร่มรื่นนั้น มีบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ปลูกสร้างอยู่ ซึ่งบ้านหลังนั้นเป็นของเศรษฐีจันทึก และตอนนี้ก็มีเสียงร้องเจี๊ยวจ้าวของเด็กๆที่วิ่งไล่จับกันดังไปทั่ว โดยที่เศรษฐีจันทึกได้นั่งมองดูด้วยความสุขใจ เพราะเขานั้นต้องการจะมีลูกหลายๆคน แต่พอเมียคลอดลูกสาวให้กับเขา เธอก็ได้ตายจากเขาไป หลังจากที่ลูกสาวอายุได้เพียงสามเดือนเท่านั้นเอง เศรษฐีจันทึกเสียใจอย่างที่สุด เพราะไม่คิดว่าเมียรักจะมาตายจากไป โดยที่เขาไม่ทันจะได้ตั้งตัว ไม่ทันจะได้เตรียมใจอะไรเลย แต่หลังจากที่หายโศกเศร้าแล้ว เขาก็เลี้ยงดูลูกสาวคนเดียวอย่างดีที่สุด และยินดีต้อนรับลูกๆของชาวบ้านทั่วไป รวมทั้งลูกของคนรับใช้ในบ้านที่มาเล่นกับลูกสาวของเขา เขาจะต้อนรับเด็กๆทุกคนด้วยรอยยิ้มและความรัก และนำขนมนมเนยมาให้เด็กๆได้กินด้วยกันอยู่เสมอ โดยชาวบ้านนั้นรู้กันไปทั่ว ว่าเศรษฐีจันทึกนั้นเป็นคนดีและมีจิตใจเมตตากับเด็กๆ ลูกสาวของเศรษฐีจันทึกมีชื่อว่าจันทรา และเธอก็อายุได้เจ็ดขวบแล้ว เด็กหญิงไม่เคยรู้สึกเหงาเลย แม้จะไม่มีแม่อยู่เคียงข้าง แต่พ่อของเธอนั้นรักเธออย่างที่สุด แล้วเธอก็มีเพื่อนเล่นมากมายที่มาเล่นสนุกสนานกันในแต่ละวัน แต่บรรดาเพื่อนๆที่มาเล่นด้วยกันนั้น จันทราจะชอบใจเด็กชายระมาดมาก เพราะระมาดเป็นเด็กดี คอยดูแลจันทราและเพื่อนๆคนอื่นๆ ซึ่งตามประสาของเด็ก ที่พอเล่นสนุกสนานกัน ก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นบ้าง และเด็กชายระมาด คือผู้ที่จะคอยไกล่เกลี่ยและพูดจาให้ทุกคนเลิกทะเลาะกัน ซึ่งสิ่งนี้ ทำให้เศรษฐีจันทึก รวมทั้งเด็กหญิงจันทราเองถูกใจอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะเศรษฐีจันทึก ถึงกับไหว้วานให้ระมาดช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลจันทราแทนเขาอีกด้วย เด็กทั้งสองคนเลยผูกพันกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เด็กชายระมาดนั้น แม้จะมีอายุเพียงแค่สิบขวบ แต่ก็เป็นเด็กผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำและมีน้ำใจ เป็นคนโกรธใครไม่เป็น ถึงแม้บางครั้งจะถูกเพื่อนๆแกล้ง แต่ก็ไม่เคยถือโทษโกรธเคืองใคร เขาเลยกลายเป็นคนที่เพื่อนๆต่างก็รักใคร่ โดยเฉพาะจันทรานั้น จะเกาะแจและติดหนึบระมาดเลยก็ว่าได้ เด็กชายระมาดอายุแค่สิบขวบก็จริง แต่ก็เป็นเด็กที่มีความคิดความอ่านมากกว่าอายุ และด้วยที่เขาเป็นเด็กดี คอยดูแลจันทรา กับช่วยเหลืองานเล็กงานน้อยที่เศรษฐีจันทึกมอบหมายให้ทำ ทำให้เศรษฐีรู้สึกเอ็นดู เลยบอกให้ระมาดพาพ่อกับแม่เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกัน เพราะพ่อกับแม่ของระมาดนั้น ก็เป็นคนยากจนหาเช้ากินค่ำ และมีเพิงพักเก่าๆ ไว้คุ้มหัวกันฟ้ากันฝนไปวันๆ เมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านของเศรษฐีจันทึก เศรษฐีก็ให้สามคนพ่อแม่ลูก อาศัยอยู่ที่บ้านหลังเล็ก ข้างหลังเรือนใหญ่ และให้พ่อกับแม่ของระมาดเป็นคนสวน คอยดูแลต้นหมากรากไม้ภายในบ้าน ส่วนระมาดก็มีหน้าที่คอยดูแลจันทรา ตั้งแต่ที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเศรษฐี ทั้งสามชีวิตก็มีความสุข และสำนึกในบุญคุณของเศรษฐีจันทึกอยู่เสมอมา ทั้งสามคนตอบแทนด้วยการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด เด็กชายระมาดนั้น นอกจากจะช่วยงานเล็กๆน้อยๆที่เขาพอจะช่วยได้แล้ว เขาก็มักจะเข้าวัดเข้าวาเพื่อไปหาหลวงปู่อยู่เสมอ ซึ่งหลวงปู่ที่บวชอยู่ในวัดนั้น ก็คือปู่แท้ๆของระมาดนั่นเอง ท่านได้บวชเป็นพระ หลังจากที่พ่อของระมาดแต่งงาน ซึ่งก็เป็นเวลานานหลายปีมาแล้ว ระมาดกับพ่อมักจะไปหาหลวงปู่ที่วัดอยู่เสมอ และพ่อของระมาดเองจะเห็นว่าระมาดชอบสนทนาธรรมกับปู่ ดูๆไปแล้วก็แปลกจากเด็กทั่วไปมาก เพราะเด็กๆในวัยนี้ ส่วนใหญ่จะไม่สนใจธรรมะ และพูดคุยไปก็จะไม่เข้าใจ แต่ระมาดกลับสนใจ และเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งที่หลวงปู่บอกกล่าวสั่งสอนด้วย แปลกเด็กจริงเชียว เจ้าคนนี้ อย่าไปติติงเจ้าระมาดเลย เด็กแบบนี้หายากนะ ดีแล้วที่มันใส่ใจพระใส่ใจวัด และสนใจธรรมะด้วย ทั้งพ่อและหลวงปู่ต่างมองระมาดที่กวาดลานวัดอยู่ ด้วยสายตาที่แตกต่างกัน โดยพ่อของระมาดมองเด็กชายด้วยสายตาแปลกใจ แต่สายตาของหลวงปู่ที่มองระมาดนั้น เต็มไปด้วยความเมตตาปราณี เพราะท่านเห็นถึงบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเด็กชาย ในเช้าของวันหนึ่ง หลายคนในบ้านของเศรษฐี ได้ยินเสียงงอแงร้องไห้ของจันทราดังไปทั่ว เด็กหญิงกำลังร้องไห้ฟูมฟายต่อหน้าเศรษฐีจันทึก และพ่อแม่ของระมาด รวมทั้งระมาดด้วย เด็กชายระมาดรู้สึกไม่สบายใจนัก ที่เห็นจันทราร้องไห้เพราะเขาเป็นต้นเหตุ ส่วนเศรษฐีจันทึกเอง ก็ได้แต่พูดจาปลอบโยน ให้ลูกสาวเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่ระมาดขอ จันทราลูก ระมาดแค่จะย้ายไปอยู่กับหลวงปู่ที่วัด ไม่ได้ไปไหนไกลเสียหน่อย เจ้าอย่าทำให้ระมาดคิดมากสิ ก็ข้าอยากให้ระมาดอยู่กับข้าตลอดไปนี่ มันเป็นไปไม่ได้ดอกลูก ชีวิตของใครก็เป็นของคนนั้น ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตของตัวเอง หลังจากที่ปลอบโยนจนเด็กหญิงจันทราเริ่มดีขึ้นแล้ว ระมาดก็เก็บข้าวของใส่ห่อผ้าเพื่อเตรียมตัวไปอยู่ที่วัดกับหลวงปู่ แต่พอเดินมาถึงหน้าประตูบ้าน ก็เห็นเด็กหญิงจันทรายืนแอบอยู่ที่หลังต้นชบา เด็กหญิงมีใบหน้าเศร้าๆจนระมาดต้องเดินเข้าไปปลอบโยน อย่าเสียใจไปเลย แล้วข้าจะมาเยี่ยมเจ้านะจันทรา อย่าดื้ออย่าซนล่ะ สัญญานะ ว่าเจ้าจะกลับมาหาข้า ข้าไม่อยากให้เจ้าไปไหน อยากให้อยู่กับข้าตลอดไป เด็กชายระมาดอมยิ้มกับคำพูดนั้น และดึงตัวเด็กหญิงเข้ามาโอบกอดปลอบใจ และท่าทีของเด็กทั้งสองคนก็อยู่ในสายตาของเศรษฐีจันทึก กับพ่อและแม่ของระมาด พ่อกับแม่ของระมาดไม่ค่อยสบายใจนักกับภาพที่เห็น เพราะกลัวว่าเศรษฐีจะไม่ชอบใจ แต่เศรษฐีจันทึกกลับยิ้มอย่างอ่อนโยนและเดินออกไปอย่างเงียบๆระมาดได้ไปอยู่ที่วัดกับหลวงปู่ และคอยปรนนิบัติดูแลหลวงปู่ รวมทั้งศึกษาพระธรรมคำสอนไปด้วย ในทุกๆเช้า หลวงปู่จะออกบิณฑบาต โดยมีระมาดติดสอยห้อยตามไปด้วย และจะไปรับบาตรที่หน้าบ้านของเศรษฐีจันทึก เศรษฐีก็จะพาจันทราออกมาตักบาตรด้วยกันเสมอ ซึ่งเด็กหญิงและเด็กชายก็จะยิ้มทักทายกัน จนกระทั่งหลายปีผ่านไป ระมาดได้เติบโตเป็นวัยรุ่น อายุย่างเข้าสิบแปดปี เขาก็ได้ติดตามหลวงปู่เข้าป่าเดินธุดงค์ โดยหลวงปู่นั้นได้ขอเป็นพระป่า และให้พระอีกรูปหนึ่งคอยดูแลวัดวาแทนท่าน เมื่อรู้ว่าหลวงปู่จะออกเดินป่าเพื่อธุดงค์ ระมาดจึงไม่รอช้าที่จะขอติดตามไปด้วย และขอให้หลวงปู่บวชให้กับเขา แต่หลวงปู่ปฏิเสธที่จะบวชให้ ยังก่อนเจ้าระมาด ยังไม่ถึงเวลา ถ้าอยากไปก็ไปได้ ไปกับหลวงปู่นี่ละ ระมาดนั้นแปลกใจมากที่หลวงปู่ไม่ยอมบวชให้เขาสักที และเคยนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับพ่อและแม่ จนพ่อและแม่ของเขามาถามไถ่กับหลวงปู่เอง แล้วทั้งคู่ก็ได้คำตอบจากหลวงปู่เหมือนกัน ว่ายังไม่ถึงเวลาที่ระมาดจะบวชได้ เพราะถ้าบวชไป อาจจะไม่ได้ศึกษาพระธรรมอย่างที่ตั้งใจ และอาจจะอยู่ในพระเหลืองไม่ตลอดรอดฝั่ง แม้พ่อกับแม่ของระมาดจะขอทราบเหตุผล แต่หลวงปู่ก็ไม่ยอมบอก อย่าได้กังวลหรือสงสัยไป เมื่อถึงเวลา ทุกอย่างจะราบรื่น แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลา พยายามไปก็เท่านั้น ก่อนที่ระมาดจะติดตามหลวงปู่ออกธุดงค์ไป เขาได้แวะไปหาจันทรา ซึ่งตอนนี้เธอก็เติบโตเป็นสาววัยรุ่นแล้ว ดังนั้นการพบปะกันจึงไม่เหมือนในตอนสมัยเด็กๆโดยเฉพาะระมาด เขาจะมีความสำรวมเป็นอย่างมาก ส่วนจันทราเองก็เป็นสาวน้อยที่สดใสน่ารัก และแววตาที่ฉายแววรักใคร่ระมาดนั้น ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย ทั้งคู่ยืนเมียงมองรักษาระยะห่างเพื่อไม่ให้เกิดการครหานินทาได้ เมื่อระมาดได้เห็นแววตาของจันทราแล้ว เขาก็รู้สึกใจเต้นผิดปกติ เพราะอยู่ในวัยหนุ่มที่สัมผัสได้แล้วถึงความรักระหว่างหนุ่มสาว และที่สำคัญ จันทราเองก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักใคร่ไม่น้อยเลย เจ้าจะไปนานหรือไม่ ข้าเองก็ยังบอกไม่ได้ รักษาตัวนะ แล้วข้าจะกลับมา ข้าจะรอเจ้านะ เมื่อระมาดได้ยินคำบอกที่หนักแน่นของสาวน้อยตรงหน้า เขาก็รู้สึกใจหวิวชอบกล เพราะแม้จะรู้สึกรักใคร่และเป็นห่วงจันทรา แต่อีกใจหนึ่งก็โหยหาที่จะแสวงหาพระธรรม เขาตัดใจรีบหันหลังให้กับเธอและเดินจากไปโดยเร็ว โดยที่ไม่รู้เลยว่าแววตาที่จันทรามองตามไปนั้น ช่างเป็นแววตาที่มุ่งมั่นและรักใคร่ในตัวเขาเสียเหลือเกิน ข้าจะรอ รอวันที่เจ้าจะกลับมาแต่งงานกับข้า ระมาดได้ติดตามหลวงปู่ออกธุดงค์ จนผ่านไปห้าปีทั้งคู่ก็ได้กลับมา ระมาดได้ข่าวว่าเศรษฐีจันทึกล้มป่วย ซึ่งอาการป่วยของเศรษฐีนั้นหนักหนาไม่น้อย แต่ก็ประคองตัวเองไว้เพื่อจะได้พูดคุยกับระมาด เศรษฐีจันทึกต้องการให้ระมาดแต่งงานกับจันทรา เขาจึงเฝ้ารอการกลับมาของระมาดอยู่เสมอ เช่นเดียวกับจันทรา ที่เติบโตเป็นสาวสวย และมีใจผูกสมัครรักใคร่อยู่กับระมาดแต่เพียงผู้เดียว แต่เมื่อได้พบกันและได้พูดคุยกัน ระมาดกลับนั่งก้มหน้านิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะสบตากับเศรษฐีจันทึกและจันทรา เพราะถึงแม้เขาจะรู้สึกรักใคร่ในตัวหญิงสาว แต่ใจที่ฝักใฝ่ในธรรมะ กลับแย้งเขาอยู่ตลอดเวลา ทำให้รู้สึกลำบากใจและทุกข์ใจ ว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดี เขายังไม่ทันจะได้รับปากอะไรกับเศรษฐีจันทึก เศรษฐีก็มาด่วนสิ้นลมไปเสียก่อน จากนั้นมา ระมาดก็คอยดูแลจันทราเรื่อยมาแต่ยังไม่ยอมเอ่ยปากในเรื่องการแต่งงาน จนกระทั่งวันหนึ่ง จันทราแอบได้ยินระมาดพูดคุยกับพ่อและแม่ของเขา ว่าอยากจะบวชห่มผ้าเหลืองตลอดชีวิต หญิงสาวเสียใจมากและตรอมใจจนล้มหมอนนอนเสื่อ พอระมาดรู้เข้า เขาก็ทุกข์ใจ และตัดสินใจที่จะแต่งงานเพื่อดูแลจันทราตามที่เศรษฐีจันทึกได้ขอร้องไว้ และอยากจะตอบแทนบุญคุณของท่านเศรษฐีด้วย ที่ช่วยเหลือครอบครัวของเขาตลอดมา จันทราดีใจมากเมื่อรู้ข่าวว่าระมาดยอมตกลงจะแต่งงานด้วยแล้ว และอาการป่วยไข้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆระมาดเองก็มาดูแลเธอเป็นอย่างดี จนดูเหมือนว่าความรักของทั้งคู่จะลงเอยด้วยดี แต่บ่อยครั้งที่จันทรามักจะเห็นอาการเหม่อลอยของระมาด และท่าทีนั้นก็ทำให้เธอต้องครุ่นคิด เธอได้เห็นระมาดนำผ้าจีวรในพานเงินไปมอบให้กับพ่อและแม่ของเขา พร้อมกับบอกว่าชีวิตนี้ เขาคงจะบวชทดแทนพระคุณของพ่อแม่ได้ แต่จะให้ห่มผ้าเหลืองตลอดไปตามที่ตั้งใจไว้นั้นคงจะไม่ได้แล้ว จันทราเห็นแม่ของระมาด ยกมือลูบหัวชายหนุ่มอย่างเห็นใจและเข้าใจ ทำให้หญิงสาวถึงกับน้ำตาซึมและรีบเดินหนีไป จากนั้นไม่นาน จันทราก็กลับมาล้มป่วยอีกครั้ง และนอนสลบไปหลายวันเลยทีเดียว โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอป่วยเป็นอะไร จนกระทั่งย่างเข้าวันที่แปด หญิงสาวก็ตื่นฟื้นขึ้นมา และเห็นระมาดนั่งอยู่ใกล้ๆหญิงสาวเห็นแววตาห่วงใยของระมาดแล้วเธอก็ร้องไห้ออกมา ข้าดีใจที่เจ้าฟื้นไข้ เราจะแต่งงานกันนะ จันทรายิ้มให้ระมาด แล้วน้ำตาก็ไหลรินออกมา ตอนที่ข้าหลับไป ข้าฝันเห็นเจ้ากับข้าแต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า แต่เจ้าดูไม่มีความสุขเลย หลายวันผ่านไป จันทราก็แข็งแรงขึ้น เธอดูสดใสร่าเริงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และในวันนั้นที่ระมาดนั่งเหม่อลอยอยู่ในห้องนอน สักพักจันทราก็เดินเข้ามา และในมือของเธอก็มีพานเงินที่มีผ้าจีวรวางอยู่บนพาน หญิงสาวเดินเข้าไปหาระมาด เมื่อระมาดหันมาเห็น เขาก็แสดงท่าทีแปลกใจ ที่เห็นพานผ้าจีวรนั้น เพราะเป็นพานที่เขานำไปมอบให้กับแม่ของเขา ระมาดมองจันทราด้วยอาการงงๆ แต่พอจันทรายื่นพานจีวรให้ และพยักหน้าให้ด้วยใบหน้าสดใส ระมาดก็เข้าใจและยิ้มออกมา เขายกมือลูบหัวจันทราและรับพานนั้นไป ขอบใจเจ้านะ ข้าขออนุโมทนาบุญด้วย สองวันต่อมา จันทราและพ่อกับแม่ของระมาด ได้ยืนมองระมาดที่บวชเป็นพระ และยืนอยู่ด้วยอาการสำรวม พระระมาดที่สะพายย่ามบาทพร้อมทั้งแบกกลด ส่งยิ้มให้กับทั้งสามคนด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน สายตาที่มองจันทรานั้น เห็นถึงความรักที่เข้าใจ และไม่เคลือบแคลงแฝงด้วยอะไรทั้งสิ้น จันทราเองก็มองพระระมาดด้วยแววตาเดียวกัน เธอยกมือขึ้นไหว้ จากนั้นพระระมาดก็หันหลังให้ และเดินหายเข้าไปในป่ากว้าง ทั้งสามคนยืนมอง จนพระระมาดเดินหายลับเข้าไปในป่า จากนั้นจันทราก็ประคองพ่อและแม่ของระมาด แล้วพากันเดินกลับบ้าน